ปีนลงขนาดนี้ ขากลับก็ต้องปีนขึ้นใช่ไหมครับ แค่เริ่มก็ลำบากแล้วลำคลองงู ขอบคุณครับ เรามาเที่ยวลำคลองงูแล้วได้อะไรกลับไปอะครับ
ได้เป็นจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นอนนอกบ้านนะครับ ก็มาเจอกันเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีกัน กับสถานที่แห่งนี้ครับ ที่มีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู บรรยากาศตอนเช้าของที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเนี่ยอุณหภูมิตอนเช้าอ่ะ สิบสี่ องศา ซึ่ง เรียกได้ว่าไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวอะไรมาเลยครับ เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างดี อุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทริปในวันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันทั้งหมด สองวันหนึ่งคืนนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นวันแรกเราจะไปที่ถ้ำเสาหินกันก่อน แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำนกนางแอ่นกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราลงทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องนั่งรถ โฟร์วีล ต่อไปอีกประมาณ สิบถึงสิบสี่ กิโลนะครับ เพื่อที่จะไปที่จุดเริ่มเดินเข้าไปที่ถ้ำเสาหินนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ถ้ำเสาหินกันก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนถ้ำนกนางแอ่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถโฟร์วีลกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเลือกเสื้อชูชีพของเรากันก่อนนะครับ L ครับ L ครับ โอเคครับ ก็ ระหว่างทางเดี๋ยว แวะซื้อของเติมเสบียง จะมีเหมือนร้านขายของชำอะครับ ให้เรา ได้ซื้อน้ำซื้อขนมสำหรับไปกินระหว่างทางได้นะครับ
เต็มอยู่แล้ว มันจะอยากซื้อไปอีก มันก็ไม่แน่เราก็
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ มาถึง จุดเริ่มเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ จัดแจงสัมภาระ จัดกระเป๋าให้เข้าที่เข้าทางนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะ เริ่มเดินกันนะครับ ไป ตอนนี้ ผมก็เริ่มเดินออกมาจากจุดเริ่มเดินมุ่งหน้าสู่ถ้ำเสาหินแล้วนะครับ ก็ สำหรับทางเดินที่จะไปถ้ำเสาหินนะครับ เริ่มเดินมาก็ จะเป็นทางลงแบบ ลงดิ่งๆยาวๆเลยครับ ทีนี้ ปัญหาของเรามันไม่ใช่ขาไปแล้วล่ะครับ ปัญหาของเราน่าจะอยู่ที่ขากลับ เพราะว่า ถ้าขาไป เดินลงอย่างเดียว นั่นก็หมายความว่า ขากลับ ก็ขึ้นอย่างเดียวเหมือนกันครับ แค่เริ่มก็ลำบากแล้ว <laughs> อากาศ ค่อนข้างร้อนนะครับทุกคน ผิดจากเมื่อเช้า เมื่อคืนนี้ หนาวมาก หนาวแบบ ไม่คาดคิดมาก่อนว่า จะได้มาเจออากาศ หนาวๆแบบนี้ ที่กาญจนบุรี ในเดือนมีนาคมนะครับ ส่วนเมื่อเช้าก็ สิบสี่ องศา ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า เดือนมีนาคมกาญจนบุรีจะมีอากาศแบบนี้ แต่ว่า พอพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้นแหละ ความร้อนก็ เข้ามาเยือนเลย ขาไปนี่เราเดินกี่โลครับ
สามโล
ไปสามโล กลับอีกสามโล เป็นหกโลวันนี้ แล้วนี่เราเดินมาได้ครึ่งทางยังครับพี่
ครึ่งแล้วครับ
ครึ่งแล้วใช่ไหมครับ
เพราะเดี๋ยวลงตรงนี้ก็จะเป็น หินล้วนๆเลย เป็นช่องหินเลย
อ๋อ เป็นช่องหินล้วนๆเลย พ้นจากตรงนี้ไปใช่ไหมครับ เป็น
ครับลงไป
ช่องหิน
พอลงปุ๊บก็ช่องหิน
อ๋อ ที่ต้องใส่ถุงมือป่ะครับ
ไม่ต้อง
หรือว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ เดินมาได้ประมาณครึ่งทางนะครับ พ้นจากทางดินมาก็เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเริ่มเป็น ทางหินละ จะต้องค่อยๆปีนหินลงไปข้างล่างนะครับ
ค่อยลงนะครับ ขึ้นลุง
หลังจาก ผ่านจุดที่ ไต่เชือกลงมาเมื่อกี้ เส้นทางก็จะเปลี่ยน เป็นทางที่ต้องค่อยๆไต่โขดหินลงไปข้างล่างนะครับ ค่อยๆก้าวดีๆ ลื่นลื่น หินค่อนข้างลื่นเลย โอ้ แล้ว ปีนลง ขนาดนี้ขากลับ ก็ต้องปีนขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห ถึงว่า ทำไม เดินแค่หกโล แต่ว่าเห็นบอกว่า บางทีกลับถึงแคมป์กันสองสามทุ่มก็มี เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ขาขึ้นน่าจะง่ายกว่าขาลง เพราะว่า มันปีนขึ้นไง มันไม่ต้องทรงตัวมาก แต่ขาลงเนี่ย มันต้อง ค่อยๆลงเพราะว่ามันลื่น น้องเปรม น้องเปรม ดูแลพี่นุชชี่ดีๆนะครับ ข้างล่างนั่นคืออะไรนะครับพี่
ลานหินแล้วก็เป็นน้ำตก
อ๋อ
เล่นน้ำเล่นอะไรได้
เป็นน้ำตก เป็นลานหิน แล้วก็ ต้องเดินต่อไปอีกไหมครับ ถึง ถึงจะถึงถ้ำ
เดินอีกหน่อยครับ
เดินอีกหน่อย เป็นทางลงแบบนี้ป่ะครับ
ไม่ครับถ้าถึงน้ำตกแล้วทีนี้ก็จะเดินขึ้นหน่อยๆขึ้นตามหินล่องตามหินขึ้นไปหน่อย
อ๋อ ก็ปีนขึ้นแบบนี้อีกหน่อยๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เหมือนซ้อมกลับเลยอะ
แล้วก็ถึงปากถ้ำ
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยว ปีนลงไปอีกนิดนึง ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียง น้ำตกละ เดี๋ยวเราจะต้องปีนลงไปจนถึง น้ำตกข้างล่างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะต้องปีนขึ้นอีกนิดนึง ก็จะถึง ปากทางเข้า ถ้ำเสาหิน ซึ่งเป็น จุดหมายปลายทาง ของเราในวันนี้นะครับ เสียงน้ำตก ใกล้ เข้ามาทุกทีแล้วนะครับทุกคน เราน่าจะใกล้ถึง น้ำตกกันเต็มทีละ ซึ่งเดี๋ยวถ้า โอ้แป๊บนะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเรา ไปถึงน้ำตกแล้วก็ เดินไปถึงปากถ้ำ เราก็จะ แวะพักกินข้าวกลางวัน กันก่อนเข้าถ้ำนะครับ ไม่ไหวละตอนนี้ หิวมากเลย ตรงนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรครับ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรเหรอครับ
นี่แหละครับถ้ำเสาหินครับ
ใช่ครับ อ๋อ ก็คือน้ำตกถ้ำเสาหินเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่
ชื่อเดียวกับตัวถ้ำเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้นี่เราไม่ได้โดดน้ำใช่ไหมครับ
ยังครับโดดช่วงนู้นก็ได้ครับตอนออกมาเล่นน้ำ
อ๋อ ก็หลังจากที่เรา กินข้าวกลางวันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราก็จะจัดแจง เก็บอุปกรณ์ ที่ ไม่จำเป็น เช่นพวกแว่นตาโทรศัพท์ อะไรทั้งหลายแหล่ ใส่กระเป๋ากันน้ำแล้วก็เอาพักไว้แถวๆน้ำตกนะครับ แล้วก็เตรียม ไฟหัวกบใส่หัวออกมา เดินออกมาจากน้ำตกเพื่อที่จะไป ขึ้นไปที่ ปากถ้ำเสาหิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เสาหินปูนที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันนะครับ อันนี้คือปากถ้ำเลี่ยงครับ
ย่างครับ ปากถ้ำอยู่ข้างบน
อ๋อ ต้องเดินผ่านน้ำตกอันนี้ขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านน้ำตก ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน ทางเข้าถ้ำอยู่ข้างบน ตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ใน ถ้ำเสาหินเรียบร้อยแล้วนะ ในนี้ก็ค่อนข้างจะมืดเลย ต้องใช้ไฟ หัวกบทุกคนนะครับไม่งั้นจะมองไม่เห็นทาง แล้วก็เดี๋ยว เราจะต้องว่ายน้ำ ข้ามลำธาร ไปฝั่งนู้นด้วย
ไปเลย
น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากทุกคนโอ้ย ตรงนี้น้ำแรงมาก ตรงนี้น้ำแรง ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศ ภายในถ้ำนะครับ มืดสนิท มองเห็นได้ด้วย แสงไฟจาก ไฟบนหัวของเราเท่านั้น ไม่มีแสงสว่างเลยครับ เราก็ต้องเดิน เลาะโขดหิน ริมลำธาร ภายในถ้ำเข้าไปเรื่อยๆ โอ้ย น้ำ โคตรแรง ตรงนี้เราก็ต้อง ว่ายน้ำ เลาะโขดหินไป อีกจุดหนึ่งนะครับ
ซ้ายครับซ้ายซ้ายครับ ก็หาอยู่แล้ว
โอเค ขึ้นมาทุกคนเดินต่อ เดินเลาะ โขดหิน ไปต่อนะครับ เราต้องข้ามน้ำอีกสองช่วงใช่ไหมครับก็คือตรงนี้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง
นี้แล้วก็ข้างหน้านู้นข้างหน้านู้นน้ำจะแรง
อ๋อ อ๋อที่ต้องเกี่ยวคาราบิเนอร์ใช่ไหมครับ
ที่จะ ใช่ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเรา ข้ามน้ำ ตรงนี้ อีกจุดหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าจะมีจุดที่น้ำแรงนะครับเขาจะให้ตัว carabiner มาสำหรับเกี่ยวกับเชือกเพื่อความปลอดภัยนะครับ น้ำเย็นมากทุกคน เย็นแบบเหมือนเอาน้ำ ออกมาจากในตู้เย็นอะ หนาว อีกช่วงหนึ่ง ที่น้ำค่อนข้างแรงเราก็จะถึงตัวเสาหินปูนกันละ ไป นิดเดียว จะถึงละ
แป๊บนึงให้ขึ้นนี่ก่อนเถอะ ขึ้นมาเลยพี่ชาย
ครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่ โอเคครับ
ครับ ครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เราก็เดินมา ถึง ตัว เสาหินปูน แล้วนะครับ โอ้ เป็น ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมนะ เสาหินปูนที่ ใหญ่ที่สุด ในโลก ครับทุกคน ตอนนี้ ผมก็กำลังว่ายน้ำ ออกจากถ้ำแล้วนะ เป็นขากลับละ เมื่อกี้เข้าไปดูถ้ำเสาหินมาละ ปริมาณ นักท่องเที่ยวที่ รอเข้าไปดูเสาหินปูนนะครับ
ไม่ต้องรีบครับใจเย็นครับ
ตอนนี้ ผมก็ออกมาอยู่นอกถ้ำเสาหินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลัง เดินทางกลับไปยังแคมป์ที่พักของเรานะ ก็สำหรับ ขากลับ ในวันนี้ก็จะมี จุดกระโดดน้ำให้ซ้อมกันทั้งหนึ่งจุดนะครับ ก่อนที่ เราจะไปโดด ของจริงกันในวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยว วันนี้ขอ ลองซ้อม กระโดด ดูสักหน่อยนะว่า จะเป็นยังไงบ้าง ไม่สูงมากนะครับวันนี้ ลองดู เลย เอานะตรงนี้ครับ ลำคลองงู เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ ซ้อมกระโดดน้ำ วันแรกที่ ถ้ำเสาหินนะนะ ก็เดี๋ยว เดินทาง กลับแคมป์กันแล้วครับ น่าจะเหนื่อยน่าดูเหมือนกันกับขากลับ โอเค ตอนนี้ ผมก็กำลัง เดินกลับไป ขึ้นรถเพื่อที่จะ กลับไปที่แคมป์นะ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อเช้าอะครับเมื่อเช้าลงมาเท่าไหร่ ขากลับ ก็ต้องชดใช้กรรม ขึ้นไปเท่านั้นเลยนะ เมื่อกี้ ตอนช่วงที่ปีนหินขึ้นมานี่คือถ่ายอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องใช้สองมือกับสองเท้า ค่อยๆไต่หินขึ้นมา ตอนนี้ก็ เหลืออีก ไม่น่าจะเกิน โลกว่าๆก็น่าจะถึง จุดที่รถมารอรับ พวกเราแล้วครับ ใครว่า ลำคลองงู เดินสบายสบาย มันสบายแค่ขาลง แต่ขาขึ้นเนี่ย โคตรเหนื่อยใช่ไหมครับพี่ประมาณโลนึง น่าจะถึง แต่เป็น หนึ่งโลที่ ขึ้นอย่างเดียวเหมือนกัน แต่ก็ยังดี ไม่เท่า ตรงทางที่ต้องปีนหินขึ้นมาเมื่อกี้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับทริปถ้ำเสาหิน ในวันนี้ก็ จะขอจบแค่นี้ก่อนแต่ว่า ในคลิปวิดีโอนี้ ยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าในทริปนี้เพิ่งเป็นวันแรกเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สอง ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำนกนางแอ่นกันยังไงก็ฝากติดตามทริปในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอจบทริปถ้ำเสาหิน แค่นี้ก่อน บาย เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ